สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็คอุบล คนก้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ มื้อนี้ได้แยกพ่อแสงมณีออกมาจากแม่ฟ้าคามแล้วครับ เพราะว่าแม่ฟ้าคามเริ่มกกไข่ยาวแล้ว ก็เลยนำเจ้าแสงมณีออกมาอีกบ้านหลังหนึ่งครับ แล้วก็ได้สาวส่ำน้อยมาอยู่นำครับ ตัวหนึ่ง ตัวนี้ยังเป็นไก่สาวอยู่ครับ อายุประมาณ 4 เดือน ที่เอาเข้ามาเมื่อก่อนหน้านั้นครับ นี่ เป็นแม่สาวใหม่ครับ อาจจะเตรียมความพร้อมให้อยู่กับพ่อแสงมณี ยังบ่คุ้นเคยกับปานใดครับ ส่วนเจ้าแสงมณีนี่ก็เท่ากับว่าตอนนี้มีทายาทแล้วสอง แล้วก็รอออกอีกเก้าครับ เป็นการเตรียมความพร้อม เพราะว่าแม่ฟ้าคามเพิ่นเริ่มกกไข่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแม่ฟ้าคาม ส่วนแม่ฟ้าคามอยู่บ้านใหญ่ครับ บ้านหลังใหญ่ นี่ครับ จะได้กกไข่อยู่บ้านหลังใหญ่ตัวเดียว ก็บ่ค่อยอยากกวนเพิ่นปานใดครับ ให้เพิ่นกกไข่ไป ส่วนทายาทนี่ อันนี้ผมได้ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่คือกัน ทายาทตัวน้อยของเจ้าแสงมณีกับแม่ฟ้ามนครับ น่ารัก ขอบคุณที่หลายๆคนที่ติดต่อสอบถามเข้ามาขอแบ่งปันลูกไก่ครับ ก็ชุดนี้ติดจองแล้วครับ มีพี่ชายเพิ่นมาขอจองไปครับ คู่นี้เลยครับ แต่ว่าก็จะเลี้ยงไปประมาณสักเดือนหนึ่ง จั่งสิให้เพิ่นมาเอาไปครับ เพราะช่วงนี้ให้แม่เพิ่นดูแลก่อนครับ ให้อายุครบสักเดือนหนึ่งก่อนนะครับ สำหรับคนที่สนใจก็เดี๋ยวรอชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ก็อาจจะออกประมาณกลางเดือนหน้านี่ครับ อีกเก้าฟอง แต่ว่าบ่รู้สิได้จักโต แม่ฟ้าครามกำลังกกไข่อยู่ครับ ช่วงต้นเดือนบ่เกินกลางเดือนได้เห็นแน่นอนครับผม ถือว่าคึกคักทีเดียวครับ สำหรับเจ้าแสงมณี พ่อพันธุ์ตัวหลักครับ ในไก่แจ้สีเบญจรงค์ ไก่สวยงามตัวเล็กน่ารัก ครับ แม่สาวผู้สาวใหม่เพิ่นครับ ช่วงนี้อาจจะเตรียมความพร้อม อีกในจักเดือน เดือนสองเดือนพู้นแหละครับ จั่งอาจจะได้เริ่มให้ไข่ครับ เพราะว่าช่วงนี้อายุยังน้อยอยู่ ถึงไข่มาก็อาจจะยังบ่สมบูรณ์เต็มที่ครับ แต่ว่าผมก็จะเตรียมรังไข่ไว้ให้แล้ว อันนี้ซื่อๆครับ เพราะว่าเพื่อให้เพิ่นฝึกเข้าไปนอนในรังในหยังครับ เพื่อเตรียมความพร้อม นี่ก็สร้างความคุ้นเคยกันไปก่อนครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เอาออกมาข้างนอกครับ เพราะว่าฝนตกทุกมื้อเลยครับ แฉะ ก็เลยยังบ่ได้เอาออกมา เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้านำโชคกับแม่ฟ้าใสครับ นี่ เจ้านำโชค แม่ฟ้าใส ส่วนแม่ฟ้าใสก็ยังบ่ยอมไข่อยู่ครับ ก็ได้ครบขวบกำหนดอายุแล้ว ก็ให้รออีกสักเดือนหนึ่งครับ ถ้าบ่ซั้นก็อาจจะสลับ เอานำโชคออก แล้วก็เอาเจ้าแสงมณีเข้ามาทับแทนครับ หรืออาจจะเป็นความสมบูรณ์ของแม่ยังบ่สมบูรณ์เต็มที่หรือเปล่าครับ แต่ว่าดูโดยรวมแล้วก็ได้อยู่เลยครับ อ้วนสมบูรณ์ แต่ว่าก็อยากได้ทายาทเจ้านำโชคนำครับ เพราะว่าถือว่าเป็นพ่อที่ฟอร์มสวยครับ หน้าอกกลม ขาสั้นครับ นี่ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจครับผม สำหรับเจ้าทายาทเจ้านำโชค ว่าสิมีข่าวดีในไวๆ นี้บ่ ยังรอครับ สำหรับเจ้านำโชค กับแม่ฟ้าใสครับ เพราะว่าคู่นี้เพิ่นอยู่กันมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ เลี้ยงคู่กันมาตั้งแต่เอามาแล้ว ก็เลยแต่บ่ทันได้แยกออกไปไสครับ ก็บ่ได้หาตัวเมียมาให้เพิ่ม เพราะว่าให้เพิ่นอยู่ เพื่อจะเอามาเพาะขยายเอาพันธุ์เอาลูกของเพิ่นครับ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ